มีตำนานเล่าว่า ผู้ใดครอบครองนางพญาผ้าซิ่นทั้งห้าผืน ถือว่าเป็นเบญจภาคีผ้าซิ่น เหมือนกับการถือครองพระเครื่องระดับสูงสุดของล้านนา แต่ตำนานนี้มีตี้มาอย่างไร ใผเป๋นผู้เริ่มต้น ก๋านแต่งก๋ายของจาวล้านนานะเจ้า สิ่งนึ่งตี้สำคัญและขาดบ่ได้ก็คือผ้าซิ่นเจ้า ซึ่งผ้าซิ่นแต่ละพื้นที่ก็จะมีความงดงามตี้เป๋นเอกลักษณ์ตี้แตกต่างกั๋นไปนะเจ้าแต่เปิ้นว่ากั๋นว่ามีผ้าซิ่นอยู่ห้าผืนตี้ใผได้ถือครองเนี่ย
แม่นครับ
จะเทียบเท่าเปิ้นฮ้องว่าเป๋นเบญจภาคีของ
ใจ้แล้ว
ห้าผืนตี้ว่าเปิ้นฮ้องว่าหยังเจ้า
ห้าผืนตี้คนอู้เถิงกั๋นเนาะ มันฮ้องว่านางพญาผ้าซิ่นเนาะ
เจ้า
ฮ้องว่าเบญจภาคีผ้าซิ่นก็ได้ มันจะมีห้าชนิด เริ่มจากผืนแรกนะครับ ซิ่นวิเศษเมืองน่านเนาะ พี่อ้อม ผืนนี้ ผืนที่สอง ซิ่นไหมคำราชสำนักล้านนาครับ ผืนที่สาม ซิ่นไหมคำบัวคว่ำบัวหงาย แบบเชียงตุง แล้วก็ผืนที่สี่ ซิ่นน้ำปาดฟากท่าของกลุ่มลาวตี้จังหวัดอุตรดิตถ์
แล้วก็ผืนสุดท้าย
ผืนสุดท้าย ซิ่นตีนจกน้ำท่วมครับปี้อ้อม ซิ่นตี้แต่เดิมอะ หมู่บ้านตี้เกยตอผ้าหมู่เนี้ยครับ อยู่บริเวณเขื่อนภูมิพลเนาะ แล้วพอสร้างเขื่อนก็น้ำก็ท่วมหมู่บ้าน จาวบ้านก็เอาซิ่นเนี่ยอพยพโยกย้ายมาโตย ก็ฮ้องว่าซิ่นน้ำท่วม จ้ะ
นี่คือห้าผืนตี้ถือว่าเป๋นเบญจภาคีของผ้าซิ่นนะเจ้า และเปิ้นว่ากั๋นว่าห้าผืนนี้ใผจะได้ครอบครองต้องมีทุนสูงมาก
ผ้าซิ่นตังห้าผืนเนี่ย มันเป๋นตั๋วแทนของงานหัตถศิลป์ชั้นสูงของล้านนา บางผืนเนี่ยบอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาของกลุ่มชาติพันธุ์ หรือบางผืนก็เป็นมรดกตกทอดภายในสายตระกูลเจ้านาย
ดังนั้นเนี่ยบางผืนน่ะเปิ้นฮ้องว่าเป๋นผ้าตี้เหมือนอยู่ในพิธีกรรม ตี้สืบเป๋นบรรพบุรุษสืบมา มันก็เลยมีคุณค่ามากกว่าตั๋วเงิน
แม่นครับ ตึงห้าผืนเนี่ยเป๋นก๋านฟื้นฟูกลับมาทำขึ้นใหม่แหมครั้งนึ่งครับ
ดูผ่านๆ เหมือนผ้าซิ่นเก่า แม่น แต่ว่าเป๋นก๋านทอรีเมคขึ้นมาใหม่
แม่นครับ ทีนี้เดี๋ยวเฮากลับไปดูว่าผ้าซิ่นต้นแบบตี้เป๋นผ้าเก่าอะของผ้าซิ่นตังห้าผืนเหล่าเนี้ยมาจากไหน
มีแหมตี้นึ่งตี้จะต้องไปแม่นก่อ
แม่น โตยกั๋นไปเลยครับ
โอ้โห อลังก๋าน เฮาอยู่ตี้ไหนเจ้า
มาถึงแล้วปี้อ้อม เจ้า เนี่ยครับ เฮือนเจียงลือเวียงกุมกาม กำเนิดของตำนานนางพญาผ้าซิ่น พิพิธภัณฑ์ผ้าโบราณส่วนบุคคลของอาจารย์วิลักษณ์ แล้วก็คุณอัญชลี ศรีป่าซางนะครับ
วันนี้เฮาจะได้ผ่อของเก่าแต๊ๆ เลยแม่นก่อเจ้า
แม่นครับ
โอ้โห นำเลยเจ้า ไปดู อยากดูแล้วแม่น
ครับ
สวัสดีเจ้า
เจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
มาแล้วปี้อ้อมอันนี้นะครับ
เจ้า
คือคุณอัญชลี ศรีป่าซางเนาะ ต้นกำเนิดหรือว่าจุดตั้งต้นตำนานนางพญาผ้าซิ่นนะครับ
ตำนานของนางพญาผ้าซิ่นตี้ว่าเนี่ย มีตี้มาตี้ไปอย่างใดเจ้า
ตำนานเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นเมื่อปี๋ 2017 โดยสามีเนี่ยมีความฮู้เรื่องพระเครื่องเรื่องหยังพอสมควร เปิ้นก็บอกว่าถ้าอู้ถึงผ้าโบราณตี้นักสะสมผ้าเนี่ยอยากจะมี โดยใจ๊ทฤษฎีของเบญจภาคีพระเครื่อง ก็เลยก่อกำเนิดเป๋นซิ่นห้าชนิด ตี๋พิมพ์ในนิตยสารสกุลไทย
ทีนี้พอตี๋พิมพ์ออกไปแล้วอะเจ้า เจ้า มันมีแรงกระเพื่อมหรือว่ามีอะหยังเป๋นความเปลี่ยนแปลงตี้เกิดขึ้นในวงการผ้าบ้านเฮาพ่องเจ้า
ก็จะมีนักสะสมผ้ารุ่นใหม่ตี้เปิ้นก็ลุกขึ้นมาใจ๊เทคนิคความรู้ในก๋านปักเส้นเงินเส้นแร่ จ๋นก๋ายเป๋นงานโอท็อปทุกวันนี้
ถือว่าได้ประโยชน์ในทุกๆ ด้านเลยนะเจ้า เจ้า จากพี่น้อยเลย
แม่นละเจ้า
ครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูผ้าโบราณผืนจริงต้นแบบของนางพญาผ้าซิ่นกันเลยดีกว่า
อันนี้ก็จะเป๋นผ้านางพญาชนิดแรก ซิ่นตี๋นจกราชสำนักล้านนานะเจ้า ก็คือซิ่นเจ้านาย เอกลักษณ์ของเปิ้นก็คือจะต้องตอด้วยไหม แล้วก็จกด้วยเส้นเงินนะเจ้า ซิ่นจกวิเศษน่าน ซิ่นชนิดเนี้ยมันบ่ใจ้ว่างามก้าตี๋น มันงามตี้ตั๋วซิ่น ตั๋วซิ่นเนี่ยมันจะตอด้วยเทคนิคหลากหลายมาก ผืนนี้ก็เป๋นซิ่นน้ำปาดฟากท่า อำเภอน้อยๆ ตี้อยู่ในอุตรดิตถ์ และอยู่ท่ามกลางวัฒนธรรมของกลุ่มชนตี้หลากหลาย มันก็ก๋ายเป๋นซิ่นตี้ผสมผสานขึ้นมาเป๋นรูปแบบของซิ่นตี้บ่ค่อยแพร่หลาย อันนี้ลำดับตี้สี่เนาะ ซิ่นจากพื้นที่ที่ถูกน้ำจากเขื่อนภูมิพลมาท่วม เปิ้นฮ้องว่าซิ่นเชียงแสนน้ำท่วม อันนี้ก็จะเป๋นซิ่นไหมคำ เป๋นซิ่นประจ๋ำคุ้มประจ๋ำหอคำ เจ้านายแม่ญิงเปิ้นจะนั่งปักกั๋นเอง ส่วนใหญ่ซิ่นหมู่นี้นะเจ้า มันจะเป๋นซิ่นพิเศษ เป๋นซิ่นสำหรับทำเพื่อโอกาสพิเศษต่างๆ เจ้า เพราะฉะนั้นก๋านทำเนี่ยก็จะมีความตั้งใจ๋เป๋นพิเศษ บ่ใจ้ซิ่นใส่ทุกวัน ผ้าทุกชนิดสำหรับแม่ญิงเนี่ย ขอหื้อเลือกสิ่งตี้มันเหมาะกับตั๋วเฮา บ่ว่าจะเป๋นซิ่นผืน 300 500 ก็ทำหื้อเฮางามขึ้นได้ ถ้าเฮาฮู้จักแต่ง ฮู้จักย้องนะเจ้า
เจ้า ต้องขอขอบพระคุณพี่น้อยเป๋นอย่างสูงนะเจ้า
เจ้า ยินดีเจ้า เจ้า
สมัยก่อน แม่ญิงล้านนาต้องเฮียนฮู้ก๋านตอผ้าตั้งแต่ละอ่อน แต่ผ้าระดับนางพญาแบบนี้ บ่ใจ้ว่าใผก็ตอได้ แต่ต้องมีหัวใจ๋ตี้เป๋นนึ่งเดียวกับผ้าตี้ตอ ผ้าผืนนั้นถึงจะออกมางดงาม สมเปิงแล้วนะเจ้า ตี้เปิ้นบอกว่าเป๋นนางพญาผ้าซิ่นทั้งห้าผืน จ๋ำเป๋นก็ว่าเฮาจะต้องแบบมีครบทั้งห้าผืนอะ
ถ้าเฮาเป๋นคนตี้มีใจ๋ฮักผ้าซิ่น นุ่งผ้าซิ่นอยู่แล้ว ฮักผ้าตออีกครับ บอกว่าผ้าตออะหยังก็มีคุณค่าเหมือนกั๋นครับ เพราะว่าแต่ละผืนมันมาจากความวิริยะอุตสาหะของคนตอเนาะ เพราะฉะนั้นนุ่งซิ่นอะหยังก็มีคุณค่าและงามเหมือนกั๋น
ทีนี้ผ้านางพญาผ้าซิ่นทั้งห้าผืน เดี๋ยวอ้อมจะขออนุญาตคุณวศินและทุกท่านในการเอามาสวมใส่หื้ออยู่บนตั๋วคนแต๊ๆ หื้อชมว่าจะออกมางามขนาดไหนนะเจ้า ผ้าซิ่นบ่ใจ้แค่เครื่องแต่งก๋าย แต่เป๋นสิ่งตี้บอกเล่าความเป๋นอยู่ ความเจื้อ และตั๋วตนของแม่ญิงในแต่ละยุคสมัย ลวดลายบนผ้าซิ่นเกิดจากประสบการณ์ตี้ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ทุกผืนผ้ามีเรื่องราวของชุมชนและวัฒนธรรมซ่อนอยู่ และนั่นคือเหตุผลตี้วันนี้เฮายังหันถึงคุณค่าของผ้าซิ่นอยู่เสมอ ตึงหมดนี้คือเรื่องราวของนางพญาผ้าซิ่นล้านนา